ช็อกทุกคนจั๊กกะบุ๋มหนี้สินล้นตัว เผยยอดหนี้ที่ต้องส่งรายวัน วันที่ 2 เมษายน 2567 โหนกระแสเผย พูดคุยกรณีดราม่าแม่ค้าปูดองอ่องมันปู ติดป้ายทวงหนี้จั๊กกะบุ๋มเชิญยิ้มตลกดัง หลังทำสินค้าให้ตลกรายนี้ไปขายแต่กลับไม่เคยได้เงิน ติดตามทวงเท่าไหร่ก็ไม่เคยได้ จนต้องไปติดป้ายทวงเงินกลางห้างดัง แต่ทางฝ่ายตลกดังกลับไปแจ้งความกลับเจ้าหนี้ โดยในรายการจั๊กกะบุ๋มพยายามที่จะเล่าย้อนเหตุการณ์ความเดือดร้อนของตัวเอง ที่ถูกโกงธุรกิจจนสิ้นเนื้อประดาตัว ต้องขายของหาเงินใช้หนี้เป็นหนี้สินท่วมตัว โดยสิ่งที่ทำให้หลายคนช็อกคือตอนที่จั๊กกะบุ๋มบอกในรายการว่า ความเดือดร้อนคือต้องส่งหนี้รายวันถึงวันละ 40,000 บาททำให้เป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาเราขายของได้ถึงไม่มีเงินคืนเขา ซึ่งปัญหานี้ตนได้บอกแม่ปูนาไปตั้งแต่วันแรกที่เขาเสนอเอาของมาให้ตนขายแล้วว่าตนไม่มีทุนเลย ซึ่งจั๊กกะบุ๋มก็เข้าใจว่าเขาตั้งใจมาช่วยเรา แม่ปูนาเข้าใจเราในเรื่องนี้มาตลอด ถ้าแม่ไม่รับรู้ตนจะกล้าเอาของมาขายไหมเพื่อหาเงินมาประทังชีวิตได้ยังไง โดยจั๊กกะบุ๋มได้บอกอีกว่าถ้าแม่ไม่รับรู้ไม่ยินยอม ตนจะกล้าเอาเงินที่ทำมาหาได้ไปส่งเจ้าหนี้รายวันทั้งหมดได้อย่างไร ทั้งนี้ค่ะแม่ปูนายืนยันว่าไม่ได้ยินยอมและทวงถาม ทวงเงินมาตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นมา ยอดหนี้เขาท่วมไปเป็นหลักแสนแล้ว ทวงเท่าไหร่ก็ไม่เคยได้สักบาท สิ่งที่แม่ปูนาอยากจะถามก็คือทำไมเขาไม่ลำดับความสำคัญว่าต้องบริหารเงินอย่างไร เอาเงินไปใช้หนี้ก็เข้าใจได้ แต่เขาก็ต้องหักทุนมาให้เราไปต่อยอดทำของมาขายใหม่ด้วย เรียกว่าผู้ชมในรายการโหนกระแสค่ะต่างช็อกกับประเด็นยอดหนี้รายวันวันละ 40,000 บาท อยากรู้จริงๆว่ายอดเต็มเท่าไหร่ แล้วต้องทำมาหากินขนาดไหนถึงจะส่งหนี้ได้
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ